สวัสดีค่ะ เจอกับหงอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถมือสองเต็นท์นอบออโต้คาร์ค่ะ ต้อนรับเดือนใหม่กับโปรใหม่ๆ โปรอะไร รถอะไร เดี๋ยวเราพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดตัวคันแรกของเรากันเลยค่ะ กับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Triton นะคะ เป็นกระบะแคปเตี้ยค่ะ กับโฉมใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่อมาค่ะ คันนี้นะคะ น้องหล่อไม่เบาเลยค่ะ กับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัวแคปสูงนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ ยังไม่พอค่ะ เราแถมฟรีไปเลยทันที แม็กใหม่และยางใหม่ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ค่อนข้างจะหายากมากๆค่ะ กับ Toyota Revo ตัวแคปสูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาเปิดตัวน้องนะคะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาถึงเก๋งกันบ้างนะคะ ถ้าหากพูดถึงความเรียบความหรูนะคะ ต้องคันนี้ค่ะ Honda Accord ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเปิดตัวน้องอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใหม่ล่าสุดสำหรับคันนี้นะคะ Mazda สอง สีใหม่ ปีใหม่ ราคาเปิดตัวแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพูดถึงเก๋งที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เปิดตัวน้องคันนี้กันเลยค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ กับ Suzuki Ciaz ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ Toyota Yaris สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว G ตัวท็อปสุดค่ะ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าพูดถึง Honda คงหนีไม่พ้นต้อง Honda City ค่ะ คันนี้นะคะน้องมาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ใหม่ล่าสุดสำหรับคันนี้ค่ะ กับ Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสาม ใครอยากรู้ราคาก่อนนะคะ รีบ inbox มาก่อนเลยค่ะ น้องมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ สีขาวค่ะ ยังไม่เปิดราคานะคะ ใครที่ชื่นชอบอยู่แล้ว รีบเลยนะคะ อยากได้รถมือสองนะคะ มาที่นอบออโต้คาร์ค่ะ ทางเรานะคะมีโปรโมชั่นที่คอยต้อนรับลูกค้าสำหรับเดือนนี้กันค่ะสำหรับโปรนะคะ จอง หนึ่งพัน เราลดทันที หนึ่งหมื่น ประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น และที่สำคัญผ่อนอีกทีสองการกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับใครนะคะที่อยากมาที่เต็นท์นอบออโต้คาร์ค่ะ เรามีถึง สอง สาขาด้วยกัน สาขา หนึ่ง ฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ติดวัดเนินพิชัย สาขา สอง ฝั่งขาไปพัทลุงติดกับปั๊มปตทท่าช้าง และอีกหนึ่งสาขาเปิดใหม่นะคะสำหรับนครศรีธรรมราชอยู่พิกัดแยกสวนผักนั่นเองค่ะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นค่ะ หรือไม่สะดวกมาทางเราก็มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งมอบรถถึงบ้าน รีบมากันนะคะ